สวัสดีเช้าวันที่ 29 ธันวา 65 ค่ะทุกคน ที่นี่คือสถานีรถไฟ Quebec นี่คือสัมภาระของข้าพเจ้า สัมภาระ ตอนนี้ก็ 7:30 รถไฟจะออกตอน 8:10 วันนี้เราจะไป Ottawa ค่ะนั่งยาวเลย จะผ่านย้อนไปที่มอนทรีออลแล้วก็เลยไป Ottawa ถึง Ottawa ประมาณบ่าย 2 โมง เกือบ 2:30 อะค่ะ วันนี้นั่งยาว นาฬิกาสวยค่ะ เวลา เหลือ 35เขาถึงจะให้ไปข้างใน บรรยากาศ ครึมครึมดีไหมเพราะมันยังมืดอยู่ ไปแล้วไหนล่ะ รถคันที่ 4ที่นั่งเบอร์ 15D ดูเบอร์รถกันที่ไหนอุ้ย เรียบร้อย 15D Windows 4คนเดินทางเยอะ ที่นี่คือสถานี Ottawa หรือนี่ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลย เหมือนไม่ใช่เมืองหลวงเลยจริงเหรอ ร้านอาหารอยู่ไหน ไม่มีร้านอาหารเหรอ เนี่ยต้นคริสต์มาสแสนสวย เอาจริง นี่ จริง มีอนุสาวรีย์เฮ้ยไม่มีร้านอาหารในนี้ มีแต่ตู้กด แปลว่าอะไรเนี่ย Canadian Pacific มีที่ให้เติมน้ำ โอ้มีร้านมุมกาแฟอยู่นู้นหน่อยเดียวโอ้โถถัง กะละมัง นี่คือ Ottawa โอ้ ถึงแล้วค่ะ สถานีรถไฟ Ottawa ไม่มีร้านค้าภายในสถานีเลย ลงมาก็มีแต่ตู้ขายตั๋วห้องน้ำ มีมุมกาแฟอยู่ร้านเดียว นอกนั้นก็ตู้กด ข้างนอกนี่ก็มีรถมารับแล้วก็แท็กซี่ เราต้องใช้บริการแท็กซี่ เพราะว่าถ้าเป็นรถเมล์เราก็ต้องไปเดินอีกตั้ง 700 เมตร แล้วถนนมันเต็มไปด้วย snow snow ที่นี่เขาจะสตาร์ทด้วย 4.14 เหรียญ ไปแววที่พัก
Please hold your bag. I don't want to scratch my.
That is a blanket. Blanket.
Okay.
Yeah.
Okay.
Not for me.
No problem. It's all good.
โอ้สถานีรถไฟ Ottawa รู้แล้วอยู่ซะนอกเมืองเลย ชั่วโมงแรกที่มาถึง Ottawa ค่ะ เซอร์ไพรส์ในสถานีรถไฟอย่างแรง เงียบเงียบไม่มีร้านค้าข้างในเลย ปกติเราจะเห็นก็อย่างน้อยเนาะสักร้านสองร้านนี่มีแต่มุมกาแฟ นี่เดินมาในตัวเมืองจากที่พัก มาหามื้อเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็น รีสอร์ทที่นี่เขากวาดทางเดินดีอ่ะ ดูสิ ไม่เหมือน Quebec Quebec ไม่กวาดเลย เนี่ยเขากวาดหิมะให้เป็นทางเดิน หิมะก็เยอะ แต่เขากวาดทางเดิน เดี๋ยวหาร้านอะไรกินก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกว่าไปกินอะไรมา เจอแล้วอาหารโปรดเรา ได้คำตอบแล้วค่ะทุกคนว่ามื้อเย็นวันแรกที่ Ottawa ก็คือ ซูชิค่ะ นี่มีอูด้งชามเล็กมาด้วย แล้วก็ green tea ค่ะ อันนี้ชุดนี้เขาเรียกว่า แซลมอน combo หมดไป 32.2.32 รวมทิป 15% นี่อูด้งจริง อันนี้อูด้งจริง แบบ spicy ด้วยนะ เหมือนเขาใส่กระเพาะปลาหรือหนังหมูเนี่ย อร่อย อ้าว เดี๋ยวไม่เชื่อว่ามาถึงแล้ว Ottawa รถราง <laughs> มีโอบามาคุกกี้ด้วย ใบเมเปิ้ล กินปลาดีที่สุด เอาไปกินกับขนมปัง ที่นี่คือห้องครัวที่พักที่ Ottawa ก็เป็นพวก backpacker พักนะ เป็นบ้าน หลังเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ก็สะอาด ทุกคนต้องถอดรองเท้าก่อน เข้าที่พัก งั้นพื้นบ้านมันจะสะอาดกว่าที่อื่น ที่อื่นไม่ได้ถอดรองเท้า ที่นี่ตอนเช็คอินก็ เจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็น่ารัก ช่วยยกกระเป๋าเข้าไปที่ห้องนอนให้ ประทับใจอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปนอนแล้วลงมาต้มน้ำ คืนนี้ขอไปนอนก่อน ขอบคุณนะคะ ที่ ย้ายเมืองมาเที่ยว Ottawa ด้วยกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ